ก็สวัสดีนะครับวันนี้ ทางหอการค้าจังหวัดนครราชสีมานะครับเราพาทุกท่านนะครับมาดูงานเทศกาลอาหารย่างครับเที่ยวโคราชด๊ะดาดของดี 32 อำเภอ 91 ชุมชนเทศบาลนครราชสีมานะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศครับว่า งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็จัดยังไงมีความปลอดภัยไหมแล้วก็มีอะไรกินบ้างนะครับมีอะไรขายในงานบ้างนะครับผมเข้ามานะครับก็ต้องมีการวัดอุณหภูมินะครับ เป็นตามมาตรฐานนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับอุณหภูมิปกติ
สแกนไทยชนะให้หน่อยนะคะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะสแกนไทยชนะเพื่อเข้างานกันนะครับ
สแกนไทยชนะหรือลงทะเบียนให้หน่อยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
เข้ามาแล้วกดแอลกอฮอล์ให้หน่อยนะคะ
ล้างทั้งวันเลยมือจะเปื่อยหมดแล้ว
เรามีอะไรกินกันบ้างนะครับก็นี่ครับ มีน้ำส้มคั้นนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับบรรยากาศคึกคักมากนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางนะครับอยู่ที่เป็นลานศาลากลางนะครับมีของกินเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ลูกชิ้นนะครับ ไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกินนะครับเป็นลูกชิ้นนายพลนะครับผม นี่มีอะไรบ้างครับไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ
ไก่ย่างเขาสวนกวางวันหนึ่งเป็นร้อยนะคะ หมดทุกวันค่ะ
หมดทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ วันนี้เขาเตรียมมา200ตัวนะคะในงานนี้
โอ้ 200ตัวนี่วันเดียวขายเยอะมากนะครับ
วันเดียวค่ะ เยอะมากค่ะ วันละเป็นร้อยเลยค่ะ
โอ้พี่ต้องเอามาเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> เชิญชวนมาทานกันได้นะครับทุกคนนะครับ ต่อไป
สูตรการบินไทยครับ
อ๋อสูตรการบินไทย
ในโคราชครับ
ร้านนี้เด็ดเด็ดมากค่ะ
ได้ข่าวว่าขายดีมากใช่ไหมคุรับ
ส ดๆค่ะร้านนี้แถวยาวถึงหน้าประตูเลยค่ะ
อร่อยมากนะครับ ปาท่องโก๋เฉลียวจิตนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะโอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับมาทานกันได้นะครับ เอามีท็อปปิ้งสามารถใส่ได้นะครับนี่ครับ นมข้นช็อกโกแลต อันนี้ก็เป็นสเต็กคาวบอยนะครับก็มางานเทศกาลอาหารย่างกับเราทุกๆปีนะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะครับก็มาทานได้นะครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับมีตัวอย่างให้ดูนะครับ โอ้นี่ครับน่ากินเลยครับ กำลังหอมๆนะครับ นี่ครับมีน้ำส้มคั้นนะครับโอ้โหสดๆเลยนะครับ
นี่ไงของเฟส
มีขนมจีบนะครับขนมจีบอาม่านะครับ สายเนื้อครับลูกชิ้นเนื้อโพนยังคำก็มานะครับ นี่ครับ สามารถชิมก่อนได้นะครับผม
การันตีนะคะร้านนี้
อ๋อหอการค้าการันตีมาเลยนะครับ นี่ครับสายกับแกล้มนะครับแมลงทอดก็มีนะครับ มีเยอะเลยนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับ น้ำสมุนไพรนะครับ เราพยายามถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้กับทุกคนดูนะครับว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับ มีลูกชิ้นนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นของหวานนะครับนี่ ขนมหม้อแกงนะครับก็มาเหมือนกันเรียกได้ว่ามีครบถ้วนนะครับ มีทุกที่เลยนะครับ นี่เป็นไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสานนะครับ จากอำเภอจักราชมาเลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่ารวมของดีจากโคราชนะครับ มาทางนี้ครับ สำหรับ
ได้เลยค่ะพี่
ข้าวเหนียวมะม่วงยอหญิงเจ้าเก่าดั้งเดิมนะครับ
ไม่แพงค่ะชุด40 บาท
40 บาทมีคนละครึ่งด้วยก็เหลือแค่20นะครับก็
ใช่แล้ว
ตามมาอุดหนุนกันได้นะครับ ด้านนี้มาจากอำเภอห้วยแถลงนะครับ
อันนี้เขามีไก่อบโอ่งนะคะ
โอ้ไก่อบโอ่ง
ในโอ่งมีไก่หรือเปล่า มีไหมมาดูแล้ว
โอ้มีโอ่งด้วยนะครับ นี่จากหอการค้าครับ
ออกกันค่ะ
โอ้โห
ทั้งไก่ทั้งปลา
ของจริงครับของจริง
อร่อยมากเลยค่ะ
ก็ต้องมาลองดูกันนะครับไก่อบโอ่งจากอำเภอ ห้วยแถลงนะครับเป็นของดีของโคราชเหมือนกัน โอ้นี่อะไรครับเนี่ย โอ้นี่ข้าวจี่ด้วยนะครับนี่วิธีการทำนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับนี้มาจากอำเภอหนองบุญมากครับ สวัสดีครับอันนี้เป็น ทาโกยากิใช่ไหมครับโอ้มีหลายหน้านะครับก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับผม มีของดีจากหลายอำเภอ ฝั่งนี้ก็มีน้ำผลไม้นะครับ จ้อปูเอาใหญ่มากนะครับจ้อปูนะครับเจาวราช
ภูแล
โอ้น่ากินมากนะครับบะจ่างก็มานะครับ นี้นะครับจากอำเภอศรีดานะครับขนมเปี๊ยะ แล้วก็อันนี้อำเภอเมืองเป็นขนมจีนโอ้เรียกได้ว่ามีของกินหลากหลายมากมายนะครับอำเภอบ้านเหลื่อมอันนี้มาเป็น เหมือนส่งตรงมาจากเยาวราชครับพี่หมวย เก่ารัดจากเยาวราชนะครับ มียำแหนม
อันนี้แหละค่ะอร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากนะครับอันนี้เลยคอมเมนต์มานะครับก็
ลองเฟิร์สต้องลองนะคะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อไปฝากที่บ้านนะครับก็เป็นวันนายำแหนมนะครับผมก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะครับผม วันนี้ผลไม้มาจากอำเภอปากช่องนะครับโอ้นี้สดๆแล้วครับโอ้อันนี้มีน้อยหน่านะครับมะม่วงขายไม่ไหวไม่หวาดไม่ไหวเลยใช่ไหมครับ
จะหมดแล้วค่ะจะหมดแล้ว ไม่ไหวเลยค่ะจะหมดแล้ว
ต้องเติมของนะครับก็มาอุดหนุนได้นี่ครับอำเภอปากช่องนะครับอันนี้พระทองคำครับ เป็นข้าวแกงเป็นแกงปากใต้โอ้โหเห็นสีละซีดปากเลยนะครับ มีครบทุกอย่าง
คั่วกลิ้ง
น่ากินมากนะครับอำเภอพิมายมีอะไรครับเนี่ยโอ้เป็นน้ำนะครับน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวใบเตยเก๊กฮวยนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผม
ตัวนี้เลยค่ะ
โอ้ย คนเยอะมากครับบรรยากาศ ลมค่อนข้างพัดเย็นๆนะครับสบายๆสามารถมาอุดหนุนเดินกันได้นะครับจากอำเภอบัวใหญ่นี้มาเป็นของ มาลีโต๊ะจีนนะครับก็มีอาหารมากมายสไตล์โต๊ะจีนเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากอุดหนุนก็สามารถเข้ามาอุดหนุนได้นะครับมาจากบัวใหญ่
อ๋อแปะก๊วยก็มีวันนี้
โอ้มีเยอะมาก มีเยอะมากครับ
เข้ามาชมก่อนได้นะคะ
ด่านคุณทศนี้เป็น
เหมือนกับวันนี้ถ้าเกิดว่าแนวโน้ม
หม่ำหมูนะครับเมี่ยงตะไคร้นะครับ
ในการใช้ไฟฟ้านะคะ
โอ้เยอะแยะนะครับก็มาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ
หอมตลบอบอวนหอมตลบอบอวนถึงกองอำนวยการเลยค่ะร้านนี้
<laughs> กลิ่นหอมน่ากินมากนะครับ
อันนี้แนะนำเลย
อำเภอโชคชัยก็เป็นเก่ารัดเหมือนกันนะครับมาอุดหนุนได้
หนูว่ายังไงก็
นี่ด้านนี้ครับเป็น
ระยะยาว
โอ้น่ากินมาก
และที่สำคัญ
อบวุ้นเส้นนะครับ เหลา
เหลา
อบเส้นเหลาอบเส้นนะครับก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นใช่ไหมครับ น่ากินมากก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับแล้วนี้ครับ
ด้วย
วงดนตรีของเรากำลังจะขึ้นนะครับก็
สำหรับ
ใครอยากจะมาฟังดนตรีทานเครื่องดื่มกินข้าวนะครับก็มาที่นี่ได้
แบตเตอรี่
ฝั่งนู้นมีเป็นบูธของสปอนเซอร์นะครับ
รับประกันในเรื่องของการใช้งานได้สูงสุดถึง 3 ปีจนถึง 5 ปีกันเลยค่ะ ใช่แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เราเป็น
เราให้ทุกท่านดูบรรยากาศนะครับค่อนข้างดูดีนะครับบรรยากาศกำลังดีมากนะครับ
100%นะคะ ซึ่งต้องเน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่า
นี่เป็น
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
เรามีหลายสเปคนะคะเรามีหลายสเปคนะคะ หลายรุ่นด้วยกันนะคะ อย่างตัวที่น้องหลิวได้บอกไปกับตัว Vintage Westphal นะคะ ตัวนี้กำลังไฟ
มีใครสนใจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็สามารถมาอุดหนุนได้ที่ยานยนต์สะอาดนะครับเป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ
รุ่น Easy Watt ตัวนี้
นอกจากนั้นครับยังมีของมากมายนะครับที่มาขายนะครับมีทั้งแก้วแหวนเงินทองนะครับ มีของประดับตกแต่งนะครับมีเป็น เครื่องจักสานนะครับ ปีนี้เป็นของฝากนะครับเหมาะสำหรับเทศกาลปีใหม่นะครับจากอำเภอโนนสูง มีเป็นผ้าไหมนะครับ สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ จากอำเภอบัวลายใช่ไหมครับ ครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ มีหลากหลายลายนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับ โอ้ นี่ดูดีเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ มาที่บูธของอำเภอบัวลายได้ขอบคุณมากนะครับ นี่อำเภอยางครับ มาเป็น ขายข้าวลืมผัวแล้วครับ นี่นะครับ มีหลากหลายนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่ออุดหนุนกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นหอยทอดนะครับ ดูดีน่ากินนะครับ อันนี้จากอำเภอสูงเนินก็มีเป็นต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีของต่างๆมากมายนะครับ เป็นอาหารจากกัญชานะครับ
จากกัญชาค่ะ
นะครับ
จะเป็นตัวน้ำมันนวดสครับสลายเซลลูไลท์ค่ะ
น้ำมันนวดสลายเซลลูไลท์นะครับ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ ที่บูธของอำเภอสูงเนินนะครับขอบคุณมากครับ อำเภอสีคิ้วก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นผ้าไหมหรือเปล่าครับผม
เป็นผ้าสิ้นยวน
เป็นผ้าสิ้น
ผ้าสิ้นยวนสีคิ้วค่ะ
เป็นผ้าสิ้นสีคิ้วนะครับ ก็สามารถมาอุดหนุน มาดูได้ครับที่บูธของอำเภอสีคิ้วนะครับ
บ้านถนนคดนะคะ
อ๋อนี่ครับของบ้านถนนคดนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ อันนี้จากอำเภอเสริงสางมีกล้วยมานะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เป็นกล้วยหอมทองนะคะ
อ๋อเป็นกล้วยหอมทองนะครับ อยู่ที่บูธของอำเภอเสริงสางครับ ขอบคุณมากนะครับ จากปักธงชัยนะครับ ก็มีเป็น
ตัวแทนของไปรษณีย์นครราชสีมา
อ๋อจากไปรษณีย์นครราชสีมาครับ อยู่ใกล้ๆกัน เป็นสินค้าโอท็อปนะครับ ก็โอ้นี่มาจากหลากหลาย มีหลายอย่างหมูกระจก
อันนี้ครับมีหมูกระจก อันนี้มาจากปากช่อง
โอ้มาจากหลากหลายที่นะครับ
ตะคุปักธงชัยครับ
ครับ ก็สามารถ เข้ามาดูได้ที่บูธของไปรษณีย์นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็สุดท้ายเป็นบูธของอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ อันนี้ก็มีเป็น ขนมมากมายนะครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศของงาน ของเรา ชิวๆประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาลองดูกันนะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ก็งานเนี่ยยังมีอยู่อีกจนถึงวันที่ 4 นะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงใครสนใจก็เข้ามาลองดูกันครับผม